สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันพฤหัสแล้วมั้งใช่ไหมวันพฤหัสที่สองมีนาคมนะครับ <laughs> เมื่อวานนี้ไม่รู้ใครโชคดีบ้าง มีใครถูกหวยบ้างเปล่า <laughs> แต่ที่ผมอ่านข่าวไปเมื่อเช้าก็คืออุ้มธีราทรบุญมาทัน กัปตันทีมชาติไทยถูกเลขท้ายสองตัว ห้าห้า <laughs> ปีนี้รุ่งน่าดูนะครับอุ้มนี่ทำอะไรขึ้นได้หมดเลยนะ ฟอร์มในสนามบอลนี่โอ้โหเหนือชั้นสุดๆนะครับยอดเยี่ยมนะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ยังถูกแต่อุ้มไม่ได้ซื้อเองเพราะว่าแฟนบอลก็ให้มานะครับอุ้มเนี่ยคิดดูได้ซื้อเองก็ไม่ได้ซื้อ ถูกอีกต่างหาก <laughs> เออ ก็บอกแฟนบอลทีม พี ที ประจวบเนี่ยให้มาตอนที่ไปแข่งกับบุรีรัมย์นะครับพาบุรีรัมย์ไปแข่งกับประจวบ แฟนประจวบเขาให้มานะ เออแล้วอุ้มก็โพสต์รูปลงโซเชียลแหละ มีขนมมีอะไรสารพัดแล้วก็ถือลอตเตอรี่สองใบ คนเข้าไปดู ดูไอ้เลขท้ายสองตัวเนี่ยนะครับมันคือห้าห้า แล้วปรากฏจำได้เมื่อวานนี้หวยออก <laughs> เออก็บอกเอ้าเฮ้ย มันเป็นลอตเตอรี่ในมือธีราทรนี่หว่า ห้าห้า แฟนบอลรู้ก่อนอุ้มด้วยมั้ง <laughs> เออบอกเฮ้ยอุ้มถูกหวยเออ มันตรงกับลอตเตอรี่ของธีราทรบุญมาทันนะครับเลขท้ายสองตัวห้าห้าเนี่ยเอออุ้มรับทรัพย์ไปนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าแฟนบอลให้โชคนะ จริงๆเลขห้าห้าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะมันอะไรเป็นยังไงแต่ก็บอกเลขล็อกเหรอ <laughs> ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เพราะผมผมไม่ได้ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้เล่นหวยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ายินดีด้วยกับอุ้มธีราทรนะครับอืม <laughs> เมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังได้ลุ้นสี่แชมป์ต่อไปนะครับแมนยูลงเตะ FA Cup รอบห้าแซงชนะขุนค้อนเวสต์แฮมสามประตูต่อหนึ่ง เอริกเทนฮาก rotation เปลี่ยนทีมหกคนนะครับจาก ชุดแชมป์คาราบาวครับ คือสเปดตัวจริงที่ลงเล่นนัดชิงคาราบาวครับเนี่ย ได้พักไปหกคนเป็นตัวสำรองก่อนนะครับ เซนเตอร์เนี่ยแฮร์รี่แม็กควายลงคู่กับวิกเตอร์ลินเดเลฟไทเรลมาลาเซีย เล่นแบ็กซ้ายนะครับ กลางสองตัวมาเซลซาบิเซอร์เล่นกับสกอตแม็กโทมิเน่ส่วนอเลฮันโดรกานาโชได้ลงตัวจริงนะครับ ตัวที่ได้พักไปก็มีโอ้ยราฟาเอลวารานลิซานโดรมาร์ติเนสคาเซมิโร่มาคัสแรชฟอร์ดลุคชอรวมทั้งเฟร็ดด้วย พักเป็นตัวสำรองนะครับครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์อ่าครึ่งแรกแมนยูเจาะไม่เข้านะครับครึ่งหลังเทนฮากส่งคาเซมิโร่ลงทันทีนะครับส่วนพวกลิซานโดร แรชฟอร์ดเฟร็ดอะไรพวกเนี้ยทยอยลง ค่อยๆส่งลงนะครับปรากฏแมนยูโดนนำก่อน นาทีห้าสิบสี่ ไซดเบนราม่านะครับนักเตะเวสต์แฮมยิงตูมเดียวผ่านดาบิดเดเคยาเข้าไป ยิงสวยมากนะครับ ลูกนี้นักเตะแมนยูไปชะงักนึกว่าบอลออกข้างไปแล้วปรากฏเวสต์แฮมเขาเล่นต่อแล้วยิงเข้าไปนะครับ กรรมการไปเช็ค วี อาร์ แล้วปรากฏให้เป็นลูกได้ประตูของเวสต์แฮม ตรงนี้แมนยูต้องปรับนะครับบอกเฮ้ย จะไปหยุดเล่นไม่ได้เสียสมาธิไม่ได้ถ้าเสียนี่คือโดนนะครับเกมพรีเมียร์ลีก เอ่อเกมในระดับสูงสุดที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกันเองเนี่ย เสียสมาธินิดเดียวโดนลงโทษทันทีนะครับเอริกเทนฮากคงต้องไปคุยกันทีหลังนะ แมนยูโดนนำก่อนนะครับแต่ไม่นานนะครับแมนยูมาตีเสมอนาทีเจ็ดสิบเจ็ดจากลูกที่นายเยฟอาเกนะครับ กองหลังเวสต์แฮมมงเข้าประตูตัวเองมงลูกเตะมุมจากบรูโน่เข้าประตูตัวเองนะครับคือลูกนั้นเนี่ยอาเกโดน วาลเวกฮอสเข้ามากดดัน นะก็เลยมงผิดเหลี่ยมนะครับแมนยูกลับมาจนได้ เกมมันก็ทำท่าว่าจะ เอ่อ ไม่ ไม่รู้ผลแพ้ชนะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงท้ายแล้วแต่ปรากฏนาทีเก้าสิบแมนยูขึ้นนำ สองหนึ่ง อาเลฮันโดรกานาโชนะครับยิงเข้าไป ยิงเล่นทางเข้าไปสวยงาม สองหนึ่ง เลยนะ จากนั้นทดเวลาไปห้านาทีแมนยูมาได้ประตูที่สามจากเฟร็ดนะครับเฟร็ดลงแทนมาเซลซาบิเซอร์นาทีแปดสิบหกลงมายิงลูก สามหนึ่ง เป็นจังหวะที่แมนยูก็ไล่ press เข้าไป ไล่ press จน กองหลังเวสต์แฮมผิดพลาดนะครับเสียบอล เฟร็ดยิงง่ายๆโล่งๆ สามหนึ่ง ขาดลอยนะครับแมนยูผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย เมื่อคืนนี้อเลฮันโดรกานาโชเล่นดีมากๆเป็น Man of the Match นะครับ เอริกเทนฮากนั้น ยกย่องว่าเขาพัฒนาเขาพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ เทนฮากนะบอกว่า ไอ้ปีกประเภทที่แบบตัวจี๊ดชอบเลี้ยงจี้แล้วก็ชากหลบกองหลังมันมีเยอะนะครับแต่กานาโชของเขา <laughs> เหนือกว่านั้นก็คือนอกจากกระชากแล้วก็หลบกองหลังได้ ยังยิงประตูได้ด้วย นี่คือความครบเครื่องของอเลฮันโดรกานาโชนะครับท่านผู้ชมครับลงตัวจริงเล่นดีและยิงประตูได้นะ เออแมนยูเข้ารอบไป ส่วนทีมตราไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไม่ได้ไปต่อนะครับสเปอร์บุกไปแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาเสียประตู ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับนาทีเจ็ดสิบเก้าครับโดนตัวสำรองของเชฟฟิลด์ก็คืออิลิมองเอ็นดีไอกระชากหลบกองหลังเข้าไปยิง ยิงยัดเข้าเสาแรกผ่านมือประตูเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะครับเป็นประตูชัยของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เคลียร์สเปอร์ตกรอบสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะทั้งเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยิงเข้ากรอบแค่ลูกเดียวนะครับ ก็คือลูกได้ประตูเนี่ย ชนะเลยนะครับมันวัดกันที่ความเฉียบขาดสเปอร์ rotation นะครับเมื่อคืนนี้แฮร์รี่เคน เป็นตัวสำรอง ลงครึ่งหลัง แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะสเปดตัวจริงของทีมตาไก่เนี่ยเขาใช้ริชาร์ลิซอนนะครับซอนฮึงมินแล้วก็ลูคัสโมรา เหมือนเดิมก็คือผีเข้าผีออกนะ ช่วงนี้อันโตนิโอคอนเต้กุนซือยังไม่ได้มาคุมทีมข้างสนามเพราะว่าเขานั่นแหละเขาเขาพักฟื้นอยู่จากการไปผ่าตัดถุงน้ำดีครับ ใช้มือสองคือคริสเตียนสเตลินีคุมทีมแทน แล้วสเปอร์ก็ตกรอบไปนะ ก็ ความจริงไปแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมันถือว่ามันถือว่าเออ เป็นเกมที่ ไม่ง่ายเหมือนกันสำหรับสเปอร์ โดยเฉพาะเมื่อ rotation ด้วยนะครับคือไปเยือนเชฟฟิลด์เนี่ยผมว่าควรจะต้องใช้ชุดที่แข็งแกร่งพอสมควรเพราะเชฟฟิลด์ไม่ใช่ธรรมดานะครับมีลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าแต่ในเมื่อท็อตแนม rotation ถึงขั้นกล้าพักแฮร์รี่เคนเนี่ยและสุดท้ายมาแพ้มันก็ต้องโทษตัวเองด้วยในระดับหนึ่งนะครับ ทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนก็ตกนะ เซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยพรีเมียร์ลีกเนี่ย แย่ถึงขั้นแพ้กริมสบี้ทีมลีกทูคาบ้าน สองหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันตกรอบคาบ้านนะครับแพ้กริมสบี้ซึ่งเป็นทีมที่อยู่ในลีกต่ำสุดลีกทูดิวิชั่นสี่แหละนะ ตกรอบไปแบบย่ำแย่จริงน่าผิดหวังจริงนะครับกริมสบี้ สร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกที่เขี่ยทีมดิวิชั่นเหนือกว่าตกรอบไปถึงห้าทีมนะครับ ใน เอฟ เอ Cup หนึ่งฤดูกาลนะ ที่ผ่านมาก็ก็ชนะทีมพวกส่วนมากชนะทีมลีกวันน่ะ นะ แล้วก็เนี่ยมามีรอบหลังสุดที่เขี่ยทีมพรีเมียร์ลีกเซาท์แฮมป์ตันตกรอบไปนะครับอ่าถือว่าพลิกล็อกนะอีกคู่หนึ่งเบิร์นลี่ชนะฟลีตวูดทาวน์ หนึ่งศูนย์ นะครับเบิร์นลี่เข้ารอบ ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับฟูลแลม แมนเชสเตอร์ซิตี้พบเบิร์นลี่อ่า เบิร์นลี่คือทีมจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพในปัจจุบันและคุมทีมโดย แฟงซองกองปานีนะครับอดีตกัปตันทีมแมนซิตี้เพราะฉะนั้นเออกองปานีก็จะคุมทีมเบิร์นลี่กลับไปเยือน ทีมเก่าแมนซิตี้ นะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ แมนซิตี้เจอกับเบิร์นลี่ทีมของแฟงซองกองปานีนะครับส่วนอีกสองคู่นะครับไบรตันเจอกับกริมสบี้นะครับกริมสบี้งานหนักเหมือนกันเพราะว่าไบรตัน มาตรฐานดีมากนะครับแล้วก็ คู่ที่สี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับแบล็กเบิร์นทีมแชมเปี้ยนชิพทั้งคู่ รอบแปดทีม เอฟ เอ ครับแข่งสิบแปดกับสิบเก้ามีนานะครับ ถ้าดูจากการประกบคู่ที่ออกมาเนี่ย เท่าที่ผมคุยคุยมาคุยกับแฟนแมนยูมานะครับก็บอก ไอ้ รอบรองชนะเลิศเขามองไปถึงรอบรองชนะเลิศกันแล้วคือมองข้ามฟูลแลมไปแล้ว บอกรอบรองชนะเลิศเนี่ย เสียวเจอแมนซิตี้ <laughs> เสียวเจอแมนซิตี้เออผมมาคิดดูก็ ถ้าเจอกันมันน่าเสียดายนะ นะ คือแมนยูกับแมนซิตี้ตอนนี้เขามองข้ามช็อตว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศ แต่ เอฟ เอ Cup มันมักจะ มันมักจะไม่ทำให้แฟนบอลสมหวัง นะ มันมักจะหักมุมคือคือไอ้คู่ใหญ่ที่ที่สมควรเป็นคู่ชิงเนี่ยมันมักจะจับฉลากให้มาเจอกันรอบรองชนะเลิศ บ่อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับบ่อยเลยที่รอบรองชนะเลิศเนี่ยทีมใหญ่มาเจอกัน และสุดท้ายคู่ชิงกลายเป็นทีมใหญ่ทีมเล็ก กลายเป็นรอบรองสนุกกว่ารอบชิงอ่ะปีนี้ลองดูนะครับผมไม่ได้มองข้ามอันนี้คือไปคุยกับพวกแฟนแมนยูเขามา <laughs> บอกไม่อยากเจอแมนซิตี้ไม่ได้กลัวแต่ว่ากลัวนัดชิงเนี่ยมันไม่สนุก แต่แล้วแมนยูนี่คือมองไกลไปถึงนัดชิงชนะเลิศนะ อยากเจอแมนซิตี้นัดชิงมากกว่ามันจะได้เป็นบิ๊กแมตช์นะครับถ้ามาเจอรอบรองนี่มันด้วย เร็วเกินไปนะ <laughs> ดูกันต่อนะครับส่วนพรีเมียร์ลีกสองคู่เมื่อคืนนี้ทีมจ่าฝูงอาร์เซนอลถล่มเอเวอร์ตันไป สี่ศูนย์ อ่า กลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับกาเบรียลมาตินเนลลี่ยิงคนเดียวสองลูกที่เหลือเป็นบูคาโยซาก้ากับมาตินโอเดการ์ด อาร์เซนอลตอนนี้ทิ้งที่สองแมนซิตี้ไปห้าคะแนน แข่งยี่สิบห้านัดเท่ากันนะครับส่วนเอเวอร์ตันย่ำแย่เนี่ยยังอยู่ที่สามจากท้ายตารางหนีตกชั้นต่อ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์นะครับเอาชนะทีมหมาป่าวูฟแฮมตัน สองศูนย์ เจอกันนัดที่สี่ในฤดูกาลนี้แล้วนะครับเจอกันจน จำกลิ่นกันได้แหละ <laughs> รู้ไส้รู้พุงนะครับเออ หลังสุดเนี่ยวูฟเพิ่งจะอัดลิเวอร์พูล สามศูนย์ ในพรีเมียร์ลีกเมื่อสี่กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเมื่อคืนก็ลิเวอร์พูลได้แก้ตัวนะครับ ข่าวดีของหงแดงก็คืออีบูโคนาเต้กับดาวินนูนเยสหายเจ็บกลับมาลงตัวจริงทั้งคู่นะ แล้วก็ดิโอโกโชต้าเมื่อคืนนี้ได้เล่นตัวจริงนะครับซิมิคัสลงฮาวิเอเลียตลงบาเชติชยังมีชื่อเป็นตัวจริงเหมือนเดิมโคดี้กักโปหลุดเป็นสำรองนะครับกองกลางใช้ฟาบินโยบาเชติชแล้วก็ฮาวิเอเลียต ลิเวอร์พูลเล่นเร็วนะครับใกล้ press สูงตามสไตล์แต่ว่าหลายครั้ง press ไม่อยู่ เพราะว่ากลางกลางเนี่ยบางทีบาเชติช มันก็เด็กวัยรุ่นอ่ะก็เล่นดีแต่ว่าความแข็งแกร่งบางทีมันก็ ยังไม่ค่อยถึงอ่ะนะครับ แล้วใช้เด็กลงสองคนบาเชติชกับเอเลียต ไล่ขยันก็จริงแต่วูฟเป็นทีมที่ต่อบอลกันดีนะครับเนียนทีมเวิร์กดีบางจังหวะผมเห็นลิเวอร์พูลไล่ press แต่แต่วูฟต่อบอลกันหลบมาแบบสบายๆเลยอะ หลบแบบนิ่มๆเลย <laughs> จากหลังกลายเป็นขึ้นไปเจาะลิเวอร์พูลได้เลยเพราะฉะนั้นเกม pressing ในครึ่งแรกลิเวอร์พูลถือว่าค่อนข้างจะล้มเหลว press ไม่อยู่นะครับและวันอาทิตย์นี้เจอกับแมนยูซะด้วย ถ้าไป press แบบเมื่อคืนนี้น่าเป็นห่วงเลยนะ press ไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ ครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลอ่ะเยอร์เกนคล็อปคงจะปรับใหม่บอกให้ให้เล่นช้าลงหน่อย ครึ่งแรก เอ่อเร่งเกมเกินไป เร่งเร็วเกินไปจนกลายเป็นลนแล้วก็ส่งบางทีส่งเสียง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับครึ่งหลังอ่ะเล่นเอาชัวร์มากขึ้นนะครับเกมดีขึ้นเลยมีความแน่นอนสูงขึ้นนะครับ ดาวิดนูนเยสยิงเข้าไปลูกหนึ่งนาทีหกสิบหก แต่กรรมการไม่ให้ไปเช็ค วี อาร์ บอกดิโอโกโชต้าทำฟาวล์ก่อนไม่ให้ประตูนะครับซึ่งเสียดายมากเพราะนูนเยสโชว์เหนือเลยเขาล็อกหลบกองหลังแล้วยิงเข้าไปสวยงามนะครับ แต่ไม่ได้ประตูแต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะลิเวอร์พูลมาได้สองลูกนะครับนาทีเจ็ดสิบสามเวอร์จิลฟานไดหม่งเข้าไปขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ฟานไดได้หม่งฟรีคิกจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปโดนโชเซซาประตูวูฟปัด แล้วโชต้าเนี่ยตามไปโยนกลับมาให้ฟานไดหม่ง คราวนี้ไม่มีเหลือนะครับหม่งจ่อๆเลยลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วก็มาได้ลูกสองนาทีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับห่างจากลูกแรกแค่สี่นาทีลูกสองนี่โมซาร่ายิงได้ คอสตัสซิมิคาสลุยขึ้นมาทางซ้ายนะครับแล้วโยนให้โม เข้าฮอส ตามสไตล์เลยลูกถนัดนะครับ สองศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะวูฟลิเวอร์พูลแซงขึ้นที่หก ห่างที่สี่สเปอร์หกคะแนนลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าสเปอร์หนึ่งนัดด้วย อ่า โอกาสลุ้น top four ยังมีอยู่นะครับลิเวอร์พูล ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมีความคืบหน้าเรื่องซื้อขายทีมแมนยูมาปิดท้ายนะครับยิ่งนานเนี่ยเด็กผียิ่งเสียวกลัวเกลเซอร์ไม่ปล่อย เมื่อวานนี้มีข่าวว่ากลุ่มทุนจากอเมริกาคือ Elliott Management ซึ่งเคยเป็นเจ้าของทีม เอ ซี มิลานนะครับและคราวนี้ Elliott Management เขาสนใจจะซื้อทีมแมนยู ปรากฏว่า Elliott Management เนี่ยเขาอยากจะซื้อหุ้นแมนยู หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับจะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับก็จะเป็นเจ้าของทีม แทนเกลเซอร์แต่ข่าวบอกว่าเกลเซอร์ไม่ขาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะขายให้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เออจะขายแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับตัวเองยังเป็นเจ้าของเหมือนเดิมต่อไป Elliott Management ก็เป็นแค่แบบผู้ผู้ถือหุ้น ร่วมนะครับเป็นผู้ร่วมทุนเท่านั้นเอง ตรงนี้นี่โอ้โห แฟนแมนยูยิ่งยิ่งขึ้นฟังข่าวแล้วยิ่งขึ้นบอกเฮ้ยเขาจะซื้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่ขายวะ จะขายแค่แบบไม่ถึงครึ่งอะไรเงี้ยตัวเองยังยังถือหุ้นที่เหลืออยู่เป็นส่วนใหญ่ยังต้องการมีอำนาจต่อไป เออเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าดูแล้วมันมีแนวโน้มเลยว่าเกลเซอร์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจไม่ขายทีม ขายแค่ หุ้นเพิ่มทุนบางส่วนเท่านั้นเอง อันนี้คือเสียวเลยคือไม่รู้เกลเซอร์นี่คิดยังไงนะครับท่านผู้ชมครับคือ ขี้หวงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างว่าก็คือแหมแมนยูตอนนี้เอริกเทนฮากคุมทีมมาเป็นสมบัติล้ำค่าของเขานะ เออ มันก็ขายยากหน่อย หรือไม่งั้นก็อย่างที่บอกคือต้องโกงสุดๆอะนะครับท่านผู้ชมครับ มีอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมที่เป็นแฟนบอลรุ่นเก่าอาจจะสนใจก็คือเรื่องชุสฟงแตนนะครับตำนานดาวยิงฝรั่งเศส เสียชีวิตแล้วนะครับด้วยวัย แปดสิบเก้า ปีฟงแตนคือหนึ่งในกองหน้ายิ่งใหญ่ที่สุดของวงการลูกหนังโลกนะครับยิงไป สิบสาม ประตูในบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ให้ทีมชาติฝรั่งเศส ยิง สิบสาม ประตูจากการเล่น หก นัด ปีนั้นเนี่ยเปเล่ได้แชมป์โลกสมัยแรกกับบราซิลนะครับแต่ว่าชุสฟงแตนคือดาวยิงสูงสุดของบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับฟงแตนนั้นทำสถิติยิงประตูสูงสุดในบอลโลกต่อหนึ่งครั้งเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลก็คือ สิบสาม ประตูในบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ น่าเสียดายชุสฟงแตนนั้นมีปัญหาบาดเจ็บแขวนสตั๊ดตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด นะครับ อายุ ยี่สิบแปด เลิกเล่นแล้วนะครับแต่สถิติสุดยอดมากเล่นทีมชาติ ยี่สิบเอ็ด นัดยิงไป สามสิบ ประตูนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่เขายิง สิบสาม ลูกในบอลโลกปีนั้นเนี่ย มากกว่าเปเล่ถึง เจ็ด ประตูนะครับ ถือว่าเป็นข่าวร้ายของวงการลูกหนังโลกชุสฟงแตน จากไปด้วยวัย แปดสิบเก้า ปีนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ